ครับวันนี้อยู่ Honda City นะฮะ ตัวนี้ปีประมาณ สองพันแปด นะฮะ ติดตั้งไฟ Daytime Running พร้อมกับไฟ Projector Super Lens นะครับ วงแหวน แอล อี ดี step แรกให้เราสตาร์ทเครื่องหรือเปิดไฟ on ฮะ เนี่ยฮะ จะเห็นไฟวิ่งแบบนี้เลยนะฮะ และเต็มเส้นเป็น แอล อี ดี สีขาวฮะ เปิดไฟเลี้ยวฮะ ไฟเลี้ยวเป็น Sequential ฮะ ไฟไฟเลี้ยวแบบวิ่งได้นะครับ สไตล์ Audi นะฮะ โอเค ปิดไฟเลี้ยวฮะ เปิดวงแหวน แอล อี ดี ฮะ นี่ฮะ เปิดวงแหวน แอล อี ดี จะเห็นว่าวงแหวน แอล อี ดี ออกจากลูกแก้วแบบนี้นะฮะ ยังไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับ ตอนนี้เปิดไฟหน้าฮะ เปิดไฟหน้าเห็นลำแสงพุ่งออกนะฮะ ลำแสงพุ่งออกมานะครับ ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ นี่ฮะ ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ จากเครื่องวัดนะครับ ดูลำแสงที่พุ่งไปฮะ เป็นเส้น cut off ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ตามมาตรฐานของกรมการขนส่งนะฮะ เส้น cut off เป็นเส้น V cut สวยงามครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะสนใจนะฮะ ที่จะติดตั้งนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Super Lens พร้อมกับไฟ Daytime Running นะ สไตล์นี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ